จังหวะโอ้โหแล้วลาเซนกันครับจังหวะนี้ทำได้ดีแล้วลาเซนกันไปอีก เอาละครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Grandiose Tournament ครั้งที่ 2 เฮ้ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ The Grandiose ครั้งที่ 2 ครับครั้งแรกทำไปแล้วนะที่เป็นที่อาจารย์โกโจนะเป็นแชมป์ไปที่ทำคาบเกี่ยวระหว่าง 2 มูเกนถึง 2 เวอร์ชันกันเลยทีเดียว ซึ่งก็มีคนขออยากดูทัวร์นาเมนต์นู้นทัวร์นาเมนต์นี้นะบางคนก็บอกว่าเห็นมีคนบอกว่าเอาทัวร์นาเมนต์เป็นพระเอกรวมกันซึ่งผมว่าค่อนข้างจะคล้ายกันดีออนนะเพราะคราวที่แล้วผมจะเน้นไปที่พระเอกซะส่วนใหญ่แต่ว่าด้วยความที่ตัวมันมีน้อยตอนนั้นตอนเวอร์ชันแรกตัวมีน้อยเว้ยพระเอกมาเลยมาไม่ครบ เลยกลายเป็นแบบว่าเอามีพระเอกมีพระรองรวมๆกันซึ่งรอบนี้ผมก็กลายเป็น เอามาทำใหม่เป็นครั้งที่ 2 แล้วกันนะเป็นถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์พระเอกผมว่ามันจะจำเจจากคล้ายๆกับคราวที่แล้วนะ คราวนี้แกรนดิออสก็คือรวมทุกตัวเลยไม่ต้องว่าจะเป็นไวร้ายหรืออะไร ไม่ว่าจะเป็นพระรองตัวเสริมหรืออะไรผมจะเอามารวมคละกันหมดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยดีกว่า เอาละครับแล้วก็คู่แรกครับก็เป็นโกฮังครับจากดราก้อนบอลครับจะเจอกับมินาโตะจาก Naruto นั่นเองซึ่งมินาโตะผมเอาร่างอิโดเซนเซนะเพื่อกันบั๊กอย่างที่เป็นไปได้มากที่สุด <laughs> แล้วก็เจอกับโกฮังครับนี่ลูกของโกคูนะ ก็คือพ่อพระเอกเจอกับลูกพระเอกครับคราวนี้ <laughs> เอามินาโตะครับคาถา เขาเรียกคาถาอะไรนะจำชื่อไม่ได้คาถาไอ้เคลื่อนย้ายอ่ะเคลื่อนย้ายพริบตาเคลื่อนย้ายพริบตามันของดราก้อนบอลนี่หว่า <laughs> โอ้โหมาดูครับตอนนี้คือเลือดโกฮังเนี่ยเหลือครึ่งเดียวแล้วนะโอ้โหดูครับเจอคาถาคาถาความเร็วของมินาโตะจำชื่อคาถาไม่ได้ ชิบหายแล้ว <laughs> นี่ดาวกระจายมาแล้วแยกร่างดาวกระจายแล้วก็ วับไปวับมาครับสู้กับโกฮังเอานี้โกฮังด้วยสเกลพลังเนี่ยผมว่ายังไงดราก้อนบอลก็น่าจะโหดไปนะถ้าเอาความจริงแต่ในมูเจนก็อีกเรื่องนึงครับแต่จังหวะนี้ โอ้โหแล้วเจอกระสุนวงจักรไปอีกครับโกฮังจะไหวหรือเปล่าแต่จังหวะนี้ค้างกระสุนวงจักรมาโกฮังเคาน์เตอร์ไปได้ครับแล้วก็โจมตีใส่มินาโตะจังหวะนี้แต่รู้สึกอย่างหนึ่งครับว่า combo ของโกฮังเนี่ยมันไม่ค่อยจะต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับ เอาครับนี่ครับ มาต่อยไปโกฮังสู้สู้สู้ลูก เตะไปแล้วท่ามันค่อนข้างที่จะเบาเลยนะของโกฮัง แล้วเปิดมาเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับโกฮังเอาวะเอาวะเอาวะไอ้ยา ไป โกฮังนี่เหมือนจะปราบเซลล์ด้วยใช่ไหมผมเคยดูตอนเด็กครับช่วงนึงที่เหมือนจะปราบกันไม่ได้สิต้องให้โกฮังมาปราบนะ โอ้สเกลพลังค่อนข้างสูงครับ เอาละครับแล้วชาร์จมาจังหวะนี้มินาโตะกลายว่ามินาโตะโจมตีไม่โดนแล้วครับโอ้โห ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดว่าโจมตีไม่โดนโจมตีโดนซะละแล้วก็เป็นมินาโตะครับที่เอาชนะโกฮังได้เป็นราวแรกแล้วสำหรับคนที่สงสัยเลือดนะครับก็ตอนนี้ก็เลือดเป็น 150% นะ โอเคครับโกฮังเปิดซูเปอร์ไซย่าอย่างไวครับจังหวะนี้หน่อยจะต่อยไปต่อยใส่มินาโตะไป นี่ครับพอจะต่อ combo แล้วมันไม่ค่อยจะโดนครับสำหรับโกฮัง นี่ก็แต่ว่าตอนนี้ต่อยได้รัวๆครับได้รัวๆครับแล้วต่อยไปอีกซัดฟัดอีก แต่มินาโตะแบบใช้คาถาความเร็วใส่ จำชื่อคาถามินาโตะไม่ได้ว่ะ เป็นแฟนคลับ Naruto แท้ๆเลย เป็นคาถาแต่ว่าจำได้ว่าเป็นคาถาเคลื่อนย้ายวาร์ปได้ตามคุไนนะของมินาโตะแต่จำชื่อไม่ได้ ดูครับดูกันว่าเลือดสูสีแล้วนะแต่ตอนจังหวะนี้โกฮังดูมีภาษีที่ดีกว่านะนี่ครับแล้วปล่อยพลังใส่มินาโตะไปครับจังหวะนี้ แล้วก็ ดูครับปล่อยพลังใส่มินาโตะมินาโตะ Flying Raijin โอ้ my god นี่ครับมินาโตะ จังหวะเตะสุดท้ายนี่มันเตะไม่โดนนะมินาโตะนี่มาคาถายักษ์ล่างดาวกระจายแล้วก็หลาเส้นกันไปอีกทีครับเอาครับแล้วต่อ combo อย่างโอ้โหต่อ combo ถือว่า เลือดค่อนข้างลดเยอะครับโกฮังแต่ว่าจังหวะนี้โกฮังน่าจะสวนมาได้ในราวที่2หรือเปล่ามาดูกันครับ แล้วก็มีกระสุนวงจักรมาแต่โกฮังครับซุปเปอร์ไซย่าขัดไว้แล้วก็พุ่งไปแล้วต่อยโจมตีแล้วก็โจมตีใส่มินาโตะแต่มินาโตะหลบมาได้แต่จังหวะนี้ก็หลบไม่พ้นอยู่ดีครับก็เป็นราว2ครับที่โกฮังสามารถเอาชนะมินาโตะ ร่างอีโดเทนเซไปได้นั่นเองมาดูราวสุดท้ายครับราวตัดสินว่าใครจะเข้ารอบ สู่รอบ8คนสุดท้ายนะอันนี้เป็นรอบ16คนนะ ตามหลักครับก็คือมินาแกนดิออสเนี่ยจะไม่ใช่แกนดิออสส่วนมากทุกทัวร์นาเมนต์นะจะเป็น16ทีมหรือว่า16คนอะไรประมาณนี้มากกว่าทัวร์นาเมนต์นะ มันพอดีที่สุดนะผมว่าความด้วยความยาวอะไรต่างๆดูกันว่า ราวที่3เนี่ยโกฮังกับมินาโตะครับใครจะเอาชนะไปได้ครับมาครับ คาถานี่ครับความเร็วครับพุ่งเข้าไปพุ่งใส่โกฮังเร็วมากครับมินาโตะจ้างแห่งความเร็วน่าจะเร็วที่สุดในเรื่อง Naruto แล้วหรือเปล่าครับสำหรับมินาโตะนะ ถ้าไม่นับไอ้พวกสเกลหลังๆนะ <laughs> สเกลหลังๆนี่มันพระเจ้าไปแล้วนะ <laughs> ครับโกฮังครับแต่ว่าสเกลหลังๆของ Naruto มันก็คือสเกลปกติของดราก้อนบอลไปแล้ว <laughs> ดูว่า จังหวะโอ้โหแล้วลาเซนกันครับจังหวะนี้ทำได้ดีแล้วลาเซนกันไปอีกรอบครับโอ้โหถือว่าเป็น combo แบบ double ลาเซนกันที่มินาโตะทำได้ดีเลยทีเดียวแต่จังหวะนี้โกฮังก็โจมตีกลับไปได้ครับนี่ครับโจมตีใส่ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยไปอีก backhand forehand เอาหมดแล้วก็ต่อยพลังซ้ำไปอีกมินาโตะโดนไปชุดใหญ่ไฟกระพริบวาร์ปมาก็โดนโกฮังโจมตีไปอีกครับโอ้โหมาครับ โดนทุกท่าเคาน์เตอร์ทุกอย่างครับมินาโตะดูเหมือนว่าจะแพ้โกฮังหรือเปล่าครับโกฮังโกฮังโอ้โหจะโดนมินาโตะยังสวนมาได้อยู่จังหวะนี้แล้วก็หลาเซนกันไปอีกเอาวะยังเฮือกสุดท้ายก็ยังสวนไปได้แต่ว่าก็ไม่ไหวโกฮังอยู่ดีครับ <laughs> กลายเป็นโกฮังครับที่เข้ารอบ8ทีม8ทีมอะไรแล้ว8คนสุดท้ายไปได้ครับโดยการปราบมินาโตะนั่นเอง เอาละครับ แล้วก็ มาพบกับคู่ที่ 2 ของเรานะครับสำหรับ Grandiose Tournament ครับเป็นอินุยาฉะครับเจอกับอิจิโกะนะ อิจิโกะนี่ ภาคนี้นี่มูเกนภาคนี้นี่มีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะซึ่ง ภาคไหนก็เก่งทุกร่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นร่างไหนผมก็เอาร่าง basic ของอิจิโกะมาเนี่ยแหละจะได้แฟร์กับทุกคนนะแล้วก็อินุยาฉะนี่เคยดูตอนเด็กๆมากเลยถือว่าเป็นการ์ตูนดักแก่เรื่องหนึ่งเลย ชื่ออะไรชื่อไทยมันคือดาบเขี้ยวอสูรใช่ไหมคุณผู้ชมอินุยาฉะแต่จังหวะนี้อิจิโกะบังใครมาแล้วแต่ว่าก็โดนอินุยาฉะฟันไปครับเอาว่ะฟันไป โอ้โหแล้วชาร์จโอ้โหพลัง hollow ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห แรงเหลือเกิน โอ้โหแล้วระเบิดพลังใส่ไปเปลี่ยนร่างครับอิจิโกะโอ้โหแล้ว warp มาฟันโอ้โหโอ้โหโอ้โหอินุยาฉะกูไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้ my นี่ไงโจมตีสวนไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับอินุยาฉะโอ้แต่จังหวะนี้โดนอิจิโกะไปจะไหวหรือเปล่าแต่โจมตีสวนไม่ได้ครับสำหรับอินุยาฉะเอาดิ มาแล้วก็โจมตีใส่ แต่ก็โดนสวนมาโดยอิจิโกะครับอินุยาฉะ โอ้โหเจ็บๆครับ เป็นอิจิโกะครับที่เอาชนะไปได้ในราวแรกครับ อย่างโหดมันดุทุกร่างครับอิจิโกะผมไม่รู้จะเอาร่างไหนมาเอาร่างนี้แหละ <laughs> ดูดีสุดละ <laughs> เอาแล้วหนีครับอินุยาฉะฟันไปแต่โดนกันได้หมดมันเดือดมากเลยคู่นี้โอ้ฟันกันยับยับแบบว่ายับยับจริงๆนะแล้วระเบิดพลังใส่มาครับอิจิโกะโอ้โหแต่อินุยาฉะก็เหมือนฟันสวนมาเมื่อกี้เป็นผ้าอะไรเป็นของอินุยาฉะเหมือนเป็นโล่อะไรโอ้โห ปล่อยดาบไปจังหวะนี้ ปล่อยบังใครมา โอ้แต่อินุยาฉะกันได้หมดเลยด้วยความเป็นรุ่นใหญ่ครับอินุยาฉะโอ้โหระเบิดพลังบังใครมาแต่ก็ยังกันได้อยู่โอ้โหแล้วดูครับโจมตีถือว่าเป็น combo ของ อินุยาฉะครับแต่จังหวะนี้ระเบิดมาอีกแล้วแต่ว่ายังโดนอินุยาฉะขัดไว้ได้นะโอ้โหแล้วมันเดือดนะคู่นี้แล้วมันจะเดือดไปไหนเนี่ย ไปฟัน เรื่อยๆครับเรื่อยๆโอ้โหแต่ว่าโดน เหมือนโดนขัดได้ตลอดนะโอ้โห my god อินุยาฉะฟันฟันฟันโอ้ยยาก โอ้โหระเบิด เอายังไงดี โอ้โหเองนะครับดูอะไรไม่รู้เรื่องแล้วจังหวะนี้ <laughs> แล้วชาร์จมาโอ้โหอินุยาฉะก็ฟันสวนมาจังหวะนี้ โอ้โหอิจิโกะนี่ท่าเยอะเหลือเกินนะดูครับ โอ้โหโดนโจมตีใส่อินุยาฉะไปจังหวะนี้แต่ว่าอินุยาฉะเลือดจะหมดหรือเปล่าครับโอ้โห ก็เป็นอิจิโกะครับที่เอาชนะอินุยาฉะไปได้นะ โอ้ my god <laughs> เดือดชิบหาย เอาละครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่ที่ 3 ของเราครับสำหรับทัวร์นาเมนต์กันในออรอบที่ 2 ครั้งที่ 2 ก็เป็นโทโดโรกิครับ โชโตะโทโดโรกิจาก My Hero Academia นะเจอกับซันจิครับจากวันพีชครับ นี่ครับสายเตะของเราครับซันจิ ผมค่อนข้างชอบ moveset ซันจินะจากวันพีชนะถึงผมจะไม่ค่อยได้ดูวันพีชสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่ท่าเท่มากครับส่วนโทโดโรกินี่ก็ มันเท่อยู่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวครึ่งหนึ่งไฟครึ่งหนึ่งน้ำแข็ง โอ้โหแล้วดูครับซันจิกูจะทำอะไรเนี่ย <laughs> มาเตะว่า ไฟมันโอ้โหไฟมันลกจอเหลือเกิน <laughs> มาซันจิสู้ๆเตะเขาหน่อย <laughs> โทโดโรกิเลือดมันยังไม่ลดเลยเนี่ยหนีครับซันจิ โอ้โหแต่โดนโจมตีเหมือนจะหลบได้หลบทุกอย่างได้ของซันจิหมดเลยนะสำหรับโทโดโรกินะ แต่ถ้า moveset ซันจิมันแปลกๆก็ด้วย <laughs> โอ้ไม่ก็เจอไฟเผาไปอีกครับสำหรับซันจิโอ้กูจะทำอะไรซันจิซันจิซันจิลูกโอ้โหโดนพ่นไฟ เอาอะโอ้ซันจิอันนี้ครับซันจิ combo ไม่ได้แล้วเตะไปสวยมากสวยมากซันจิ กลายเป็นว่าเชียร์ซันจิแล้วซันจิว่าซันจิทำอะไรไม่ได้ <laughs> แต่โดนโทโดโรกิครับชาร์จมาจังหวะนี้แล้วเป็นท่าน้ำแข็งมาโอ้โห สเกลใหญ่จัดครับสำหรับโชโตะโทโดโรกิ โชโต ที่พ่อเขาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> พ่อเขาชอบเรียก สำเนียงพ่อนะโชโต อะไรนะเอนเดเวอร์ <laughs> เอาครับจังหวะนี้ดูครับ ดูเหมือนเลือดจะสูสีกันอยู่นะเป็นการหยั่งเชิงโทโดโรกิก็สแปมท่าไกลอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ เอาว่ะนี่ไงเตะไปเอาดิ โอ้โหแล้วแลกกันไปครับจังหวะนี้แล้วก็โทโดโรกิโอ้โหเป็นน้ำแข็งออกมาจังหวะนี้แล้วซันจิสวนมาโอ้โหไม่ได้ครับยังไม่ได้ก็ต่อยก็สแปมต่อยไปก่อนครับสำหรับโทโดโรกิโอ้ยังไม่ถึงพื้นก็สแปมต่อยไปก่อน ซันจิต้องสวนบ้างครับจังหวะนี้เตะมา สวนบ้างครับซันจิ <laughs> ท่ามันไกลครับท่าโทโดโรกิท่านี้ แล้วเตะไปไม่โดนเลยครับรัวไปไม่โดนครับซันจิเลยโดนรัวไฟคืนเลยจังหวะนี้ <laughs> เหมือนท่า นี่ไงซันจิเตะมาจังหวะนี้แล้วก็เป็น combo กลางอากาศครับแต่จังหวะนี้เหมือนต่อ combo ไม่ได้นะเหมือนพุ่งไวเกินแล้วก็รัวใส่โทโดโรกิจังหวะนี้โอ้โห จังหวะนี้โดนไฟมาแต่ก็ยังโดนเตะไป เอาครับซันจิถือว่าสู้ได้ดีครับสำหรับราวที่2นะแต่ว่าโทโดโรกินี่ก็แรงเหลือเกินท่าไฟมันเนี่ย ท่าไฟมันแรงมาก <laughs> เอาครับโอ้โหต้องเข้าโจมตีดีครับสำหรับซันจินะส่วนโทโดโรกิเนี่ยก็สแปมไฟสแปมน้ำแข็งไป ได้เรื่อยๆครับโอ้โหดูครับ เหมือนใช้ท่าสวนกันนะแต่โทโดโรกิเป็นท่าที่มันกว้างกว่าครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้ไฟลุกรัวๆโอ้ my god เอาซันจิมาต่อยเตะมันไม่มีต่อยนี่หว่าซันจิต่อยคืออะไรเตะอย่างเดียว เตะอย่างเดียวครับสำหรับซันจิแต่ว่า <laughs> เจอนี่ครับชาร์จไปทั้งคู่เจอไฟของโทโดโรกิทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหแล้วดูเผา เอาเกรียมๆครับ เอาแบบไม่ไหม้ โอ้โห ไม่ไหวอะ ไม่ไหวโชโตครับสำหรับซันจิ <laughs> ก็เป็นโชโซโทโดโรกิครับที่เอาชนะซันจิไปได้ใน2ราวเลยนะ2ราวรวดเลยทีเดียว
負けるわけないだろ。
เอาละครับแล้วก็มาถึงคู่ที่4ของเรานะครับก็คือ เรนโกคุครับกับเจอกับมาจินบูหรือบลูอ้วนนั่นเอง ซึ่งจริงๆคู่นี้ผมทำไปแล้วนะแต่ว่าเป็นเรนโกคุอีกร่างหนึ่งซึ่งแอนิเมชันมัน ไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่ผมก็เลยมาทำใหม่ครับซึ่ง โอเคอันนี้โดนใจกว่าเยอะนะสำหรับเรนโกคุร่างนี้ แล้วก็ มาจินบูเนี่ยที่เอามาเพราะว่ามีความทรงจำครับในวัยเด็กนะเคยซื้อแผ่นโอ้โหแล้วกินเรนโกคุไป เคยซื้อแผ่นมาดูเขาจะเป็นตอนที่ จอมันบูเนี่ยบูร่างอ้วนเนี่ยเขา ซื้อนมให้เด็กตาบอดอ่ะเคยดูกันไหมฉากนั้นมันค่อนข้างเลยเป็นฉากจำมากเลยนะแบบว่าเหมือนไปเสกคนเป็นนมหรืออะไรสักอย่างผมจำได้แล้วก็สร้างบ้านโดยการเสกคนเป็นดินเหนียวแล้วก็มาสร้างบ้านอะไรประมาณนั้น มันดูหดหู่แบบแปลกๆ <laughs> แต่ว่าก็อยู่ในพื้นฐานแบบเหมือนก็จอมันบูก็เป็นแบบคนน่ารักคนหนึ่งอะแต่ก็ฆ่าคนอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เอาคนไปทำเป็นนู้นเป็นอย่างนี้ <laughs> เอาก็มาดูกันครับว่าใครจะเอาชนะไปได้นะสำหรับคู่นี้ นี่ครับเรนโกคุนี่ผมจริงๆมีอีกร่างนึงซึ่ง แอนิเมชันมันแปลกๆนะผมชอบร่างนี้มากกว่าละดูจากทรงมันดูมันฟันมันกว่าครับสู้กับบูร่างอ้วนได้มันกว่าเนี่ยครับดูครับโจมตีไปครับบูโอ้โหแล้วนั่งทับไปอีกทีนึง แล้วก็สวนไปจังหวะนี้ไม่โดนครับแล้วชาร์จมาทั้งคู่โคตรจะเดือด มันเดือดกันแล้วคุณผู้ชมคู่นี้โอ้โหเดี๋ยวเราจะฟันก่อนแล้ว กระโดดฟันใส่อีกทีนึงโอ้แต่จังหวะนี้บูก็พ่นอะไรไม่รู้สวนออกมาเป็นพ่นลมแล้วกัน นี่แล้วพ่นมันชาร์จมาเร็วครับ เอฟเฟกต์การชาร์จของเรนโกคุมันเท่มากโอ้โหแล้วฟันไป มาว่ะ มาว่ะ มาแล้ว เพลงดาบระบำเพลิงผมมั่วนะ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้บูอีกอยู่อีกที่หนึ่งตอนนี้มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็โดนโอ้โห <laughs> เป็นมังกรออกไปครับ อันนี้เหมือนใน The Movie ใช่ไหมผม จำไม่ได้แล้วนะ ดูไปรอบเดียวนะ <laughs> สำหรับThe Movie อะไร Mugen Train ใช่ไหมของ Demon Slayer โอ้โหแล้วฟันไปกลายเป็นว่านี่ครับอันนี้มัน เลือกถูกอันจริงๆอันนี้มันสวยกว่าเยอะแล้วฟันบูอ้วนไป วันนี้ได้ย่างหมูครับสำหรับบูอ้วน บูอ้วนจะโดนย่างหรือเปล่า ไปแล้วก็ระเบิดอะไรมาอีกลูก <laughs> บูอ้วนโจมตีไปมาบูอ้วน บูแต่บูครับโดนฟันไปจังหวะนี้แล้วบูก็พลังสวนไปแต่จังหวะนี้ไม่โดนแล้วชาร์จมันทั้งคู่จังหวะนี้แล้วเต็มก่อนครับเรนโกคุแต่ว่าโจมตีไปไม่โดนอะไรนะนี่ครับ โจมันบูพยายามจะเข้าไปโจมตีแต่ว่าเมื่อกี้โดนสวนกลับมาแล้วปล่อยพลังไปได้แล้วก็ พ่นพลังใส่ในจังหวะนี้ แล้วครับดูครับว่าบูจะสามารถทำอะไรเรนโกคุได้หรือเปล่าโอ้โดนฟันไป เอาครับจังหวะนี้ชาร์จมาทั้งคู่ แล้วใครเต็มก่อนเต็มทันเต็มพร้อมกันครับแล้วก็นี่ไงพลังใส่ไปแต่จังหวะนี้พลังมาไม่โดนมันเคาน์เตอร์กันไปเขาก็เคาน์เตอร์กันมานะ มันเดือดเหลือเกิน เอาอะนี่เราฟันไปครับสำหรับเรนโกคุแล้วไปอีกฟันไปอีกเอาจังหวะนี้จอมันบูต่อยเนี่ยเราเป็น combo สำหรับจอมันบูนะบูอ้วน เอาอะนี่ก็ปล่อยพลังใส่ไปอีกแล้วพุ่งเข้าไปชาร์จแต่ว่าโดนฟันสวนกลับมาครับโอ้โหเรนโกคุโคตรจะโหด ท่าแม่งเท่ด้วยไงประเด็นอะ โอ้ my god โอ้ชาร์จ ก็จบไปครับโหเจ็บคอเลยสำหรับทัวร์นาเมนต์ The Grandiose Tournament นะ รอบครั้งที่ 2 รอบ 16 คน part ที่ 1 โอเค part ที่ 2 ครับจะเป็นใครครับสำหรับ รอบ 16 คนก็ติดตามกันได้นะ สำหรับวันนี้ก็พักคอก่อน <laughs> สวัสดีครับผม